ท่านอาจารย์ ให้กำลังใจแก่พวกเราทุกคนแล้วนะครับ ว่าจิตของมนุษย์เรานี้เป็นเรื่องที่สามารถจะบริหารหรือสามารถจะฝึกได้ครับ ถ้าเมื่อเราทุกคนยอมรับอันนี้แล้วนะครับ เราคงจะไม่ปิดประตูขังตัวเองไว้ข้างในไม่ได้ให้ออกมาเห็นแสงเดือนแสงตะวันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะ ตั้งใจแล้วครับ ทีนี้ว่าจะบริหารจิตนะครับ เราจะ ใช้หลักการหรือมีหลักการอย่างไรนั้นผมให้ขอกราบเรียนพระเดชพระคุณได้ช่วยเพิ่มเติมให้อีกสักครั้งหนึ่งถึงหลักการของการบริหารจิตอีกสักครั้งครับ
ทีนี้เราก็จะพูดกันถึง หลักการบริหารจิตหรือวิธีการของการบริหารจิต มุ่งไปที่จุดหมายปลายทางก่อนว่า บริหารจิตเพื่ออะไร เราจะได้ บริหารให้มันถูกตามความประสงค์นั้น บริหารจิตเพื่อ ให้มีสุขภาพทางจิต มีสมรรถนะทางจิต ครั้นจิตมีสุขภาพและมีสมรรถนะดีแล้วร่างกายก็จะมีสุขภาพและมีสมรรถนะดีไปตาม ทีนี้ก็ดูว่ามันเนื่องกันอยู่ อย่างไรสำหรับกายกับจิต มองดูก็จะเห็นได้ว่า กายมันเหมือนกับเปลือกของจิต หรือดีกว่านั้นก็เป็นเหมือนกับว่าสำนักงานของจิต จิตต้องมีที่ทำงาน หรือเป็นมีสำนักงานที่จะทำงานจิตมันจึงจะแสดงบทบาทของจิตได้ ดูเห็นได้ง่ายๆลองไม่มีกายจิตมันก็พลอยไม่มีไปด้วยไม่ปรากฏไปด้วย จิตจะแสดงตัวแสดงบทบาทอะไรได้ก็เพราะมีร่างกาย เป็นสำนักงานเป็นที่ตั้ง เป็นอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแหละว่ามันจะต้องมีไอ้สิ่งที่เรียกว่ากาย แล้วก็มีจิต เข้ามา สัมพันธ์กันอยู่ จิตก็บังคับให้กายทำไปตามที่จิต รู้สึกคิดนึก และต้องการ ทีนี้ฝ่ายร่างกายเนี่ย มันก็อยู่ตามลำพังไม่ได้ มันต้องมีเหตุปัจจัย ของ กายนะ ที่จะคอยช่วยเหลือให้กาย ตั้งอยู่ได้ นี่เหตุปัจจัยของกายก็คือวัตถุ นอกกายหรือวัตถุที่เนื่องกันอยู่กับกาย มันก็จะต้องถูกต้องด้วย วัตถุที่เป็นปัจจัยของกายต้องถูกต้องกายจึงจะถูกต้อง จึงจะถูกต้อง ในส่วนกาย ทุกคนจะต้องชำระสะสางปัญหาหาความผิดพลาดทางวัตถุ คือวัตถุที่เป็นอุปกรณ์เป็นปัจจัยของกาย แล้วก็ชำระความถูกต้องของกาย ที่สัมพันธ์กันอยู่กับวัตถุ จนกระทั่งว่าไอ้กายนี่มันพร้อมที่จะทำหน้าที่ของกาย เพื่อเป็นเครื่องรองรับจิต นี่ฝ่ายกาย มีอยู่สองอย่าง คือวัตถุกับกาย ที่มาดูฝ่ายจิตมันก็จะพบว่ามันมีตัวจิต กับทรัพย์สมบัติของจิต พูดว่าทรัพย์สมบัติของจิตนี่มันเป็นภาษาสมมติเป็นภาพพจน์ ว่าจิตนั่นมันก็เป็นจิตเท่านั้นแล้วมันต้องมีอะไรอะไรของจิต ซึ่งเขามักจะเรียกกันว่าเจตสิกเจตสิกธรรม เป็นทรัพย์สมบัติของจิต จิตจะต้องอยู่ในสภาพ ที่ถูกต้อง ทรัพย์สมบัติของจิตก็ต้องอยู่ในสภาพที่เหมาะสมแก่กันและกัน มันจึงจะช่วยส่งเสริมจิตให้อยู่ในสภาพที่ถูกต้อง ดังนั้นเราจะต้องมีพลานามัยทางจิต บริหารจิตให้จิตปกติตามสภาพของจิตซะก่อน ทีนี้ส่วนที่สองก็คือว่าไอ้ความรู้ความคิดความนึกความเชื่อ ความเข้าใจอะไรต่างๆ ที่จะมีแก่จิตนั่นก็ต้องถูกต้องด้วย นี่จะต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับวิชาความรู้ ส่วนนี้ ให้มีความเข้าใจถูกต้องให้มีความเชื่อถูกต้อง ให้มี การคิดการเห็นการมองการพิจารณาอย่างถูกต้อง ส่วนที่เป็นสมบัติของจิต สมบัติของจิตก็ถูกต้องและจิตก็ถูกต้องรวมกันทั้งสองถูกต้องคือจิตถูกต้อง สมบัติของจิตก็ถูกต้องจิตนั้นก็สามารถอย่างยิ่ง ที่จะรู้สิ่งที่ควรรู้แล้วก็รู้อย่างถูกต้อง แล้วก็ควบคุมร่างกาย ให้ดำเนินไป อย่างถูกต้อง มันก็เลยถูกต้อง ทั้งทางกายและทางจิต คำว่าถูกต้องมันก็เลยเกิดเป็นสี่ หัวข้อขึ้นมา ถูกต้องทางร่างกายสองหัวข้อถูกต้องทางจิตสองหัวข้อ ถูกต้องทางร่างกายสองหัวข้อก็คือว่ากายก็ถูกต้องอุปกรณ์วัตถุ ของกายก็ถูกต้อง ถูกต้องทางจิตก็คือว่าตัวจิตเองก็อยู่ในลักษณะที่ถูกต้อง แล้วคุณสมบัติของจิตวิชาความรู้ของจิตมันก็ถูกต้อง ทางจิตก็ถูกต้องสองหัวข้อทางกายก็ถูกต้องสองหัวข้อ รวมกันเป็นสี่หัวข้อ ท่านทั้งหลายต้องหาโอกาสศึกษาสี่หัวข้อนี้แหละ อย่างละเอียดละออจากแหล่งที่มาของวิชาความรู้ เขาสั่งสอนอบรมกันที่ไหนก็ติดตามไปให้ได้ความรู้ความเข้าใจเพื่อเกิดความถูกต้องสี่สถานนี้ เป็นการ บริหารจิตที่ดี อย่าลืมเหมือนที่กล่าวมาแล้วว่ามันต้องมีสุขภาพ ดี มันต้องมีสมรรถนะดี มันไม่ใช่อย่างเดียว กายก็ตามจิตก็ตามต้องมีสุขภาพดี แค่ก็มีอนามัยดีก็ได้ คือความไม่มีข้อบกพร่องผิดพลาดโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งทางกายและทางจิต อย่างนี้เราเรียกว่ามันมีสุขภาพดีทั้งทางกายและทางจิต ทีนี้มันมีสมรรถนะ มันสามารถมันเข้มแข็งไปตามแบบ ของตนของตนกายก็เข้มแข็งสามารถไปตามแบบของกายจิตก็เข้มแข็งสามารถ ไปตามแบบของกายเพราะได้อบรมมาดีแล้ว โดยวิธีสมถะหรือสมาธิจิตก็เข้มแข็ง โดยวิธีของวิปัสสนาจิตนี่ก็รอบรู้ที่ควรจะรู้ จิตก็ มี สมรรถนะ ดี ด้วยเหตุอย่างนี้ มีสุขภาพดีมีอนามัยดีมีสมรรถนะดีธรรมะทั้งนั้นเลย ที่จะทำให้จิต มีลักษณะอย่างนี้ นี่คือหลักธรรมะในพระพุทธศาสนาท่านขอให้ท่านทั้งหลายมองดูดีๆว่าหลักธรรมะวิธีปฏิบัติในพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่ของครึคระล้าสมัยน่ารังเกียจ บางคนเข้าใจผิดไปว่าธรรมะเป็นอุปสรรคแก่การก้าวหน้าในโลกนี่อย่างนี้เราก็เรียกว่า เตลิดเปิดเปิง กูไม่ได้ยินแล้ว หลักธรรมะอย่างที่กล่าวมานี่มันทำให้จิตและกายกายและจิตนั่นมีสุขภาพอนามัยดีมีสมรรถนะดี สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างทุกประการ ในโลกนี้ ถ้าเป็น หัวข้อใหญ่ก็มีศีล คือถูกต้องทางกายทางวาจามีสมาธิคือถูกต้องทางจิตมีปัญญาคือถูกต้องทาง ทิฏฐิความคิดความเห็นความเชื่อความพอใจ หรือว่าเราจะถือหลักที่เราชอบพูดกันอีก คำหนึ่งว่า สะอาดสว่างสงบ ต้องบริหาร กาย คนหนึ่งคนหนึ่ง หลายหลายคนคือครอบครัวหลายหลายคนคือบ้านเมือง ให้มีความสะอาดคือไม่มีความผิดไม่มีความชั่ว ให้มีความสว่างคือฉลาดและไม่โง่ ให้มีความสงบภายในร่างกายมีความสงบนอกกายมีความสงบของสังคม ให้มันเกิดความสะอาดสว่างสงบขึ้นในบุคคลในครอบครัวในบ้านเมือง มันก็เรียกว่ามันเป็นจิตใหญ่ออกไปทุกทีไม่ใช่จิตของคนคนเดียว เพราะว่าคนคนเดียวทำอะไรสำเร็จไม่ได้เราต้องนึกถึงจิตทั้งหมดเรียกว่าจิตใหญ่จิตของโลกไปเลย ถ้าทุกคนบริหารได้อย่างนี้มันก็เท่ากับบริหารจิตทั้งโลกจิตหมดทั้งโลกเนี่ยให้ มี การบริหารที่ดีที่ถูกต้องไอ้จิตของโลกทั้งโลก มันก็เป็นจิตที่ถูกต้องสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ ของโลกเลยให้โลกมีสันติสุขมีสันติภาพได้ตามความปรารถนา สรุปความว่าท่านจงทำให้เกิดความถูกต้อง ทางกาย สองหัวข้อคือว่าอุปกรณ์แห่งกายเช่นวัตถุ กับกายเอง ให้เกิดความถูกต้องทางจิตสองหัวข้อคือจิตและคุณสมบัติของจิต นี่เป็นคำพูดสรุปรวมสั้นๆที่สุดว่าเป็นการ บริหารจิต หรือหลักการบริหารจิตมีอยู่อย่างนี้แหละ